สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เรามาตามกันต่อกับอีกหนึ่งสูตรนะครับหลักหน่วยล่างนะครับที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ สูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติเท่านั้นนะครับอนาคตไม่มีใครทราบว่าผลรางวัลจะออกอะไร ท่านผู้ชมต้องมีสติ และวิจารณญาณนะครับถ้าจะนำไปใช้ หรือว่าเราจะมาคิดกันเล่นๆก็ได้นะครับมาฝึกสมองกันมาคิดกันเล่นๆไม่จำเป็นต้องไปซื้อไปเสี่ยงอะไรนะครับ สำหรับสูตรหลักหน่วยล่าง สูตรนี้นะครับงวดที่แล้วเราลงไว้นะครับ ที่เราลงไว้ ได้สอง สาม สี่ ห้านะครับ ผลรางวัลที่ออกสองตัวล่างคือสอง สี่นะครับ หลักหน่วยก็คือเลขสี่ อันนี้ของงวดที่แล้วนะครับทั้งหมด นับของงวดเมื่อวานนี้ก็จะเป็นสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดงวดลบหนึ่งงวด ก็จะมีผิดหนึ่งงวด งวดที่ผิดก็คืองวดนี้นะครับ งวดที่ผิดก็จะเป็น งวดวันที่หนึ่งกุมภา หลังจากที่ผิดสิบหกกุมภาต่อมานะครับ ก็เดินต่อมาสี่งวดนะครับกับงวดเมื่อวานนี้เดี๋ยวเรามาดูจากงวดนี้นะครับหลังจากที่ผิดแล้ว เรามาดูตัวอย่างสักสามงวดนะครับ สามสี่งวด วิธีคิดวิธีคำนวณนะครับก็สั้นๆง่ายๆนะครับตำแหน่งที่ใช้บวกกันก็มีแค่สองตำแหน่ง เราจะใช้หลัก สิบของรางวัลที่หนึ่งนะครับบวกกันสองครั้ง แล้วก็มาบวกหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่สอง อย่างงวดนี้นะครับ สิบหกกุมภา หลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับคือเลขศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์นะครับมาบวกแปด ได้เลขแปด แปดให้นับเพิ่มนะครับได้เลขแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ผลรางวัลที่ออกของงวดต่อมานะครับหนึ่งมีนาคมออกแปด เจ็ด ห้า เก้า สาม แปด สองตัวล่างออกเก้า แปด หลักหน่วยนะครับเราหาหลักหน่วยตัวที่มาคือเลขแปด งวดต่อมานะครับ หลักสิบบนนะครับคือเลขสาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกศูนย์ก็ได้เลขหก หกนับเพิ่มนะครับเป็นเจ็ด แปด เก้า ผลรางวัลที่ออกนะครับงวดถัดมาสิบหกมีนาออกห้าศูนย์สาม สี่สี่หก สองตัวล่างออกเจ็ดเจ็ด หลักหน่วยนะครับคือเลขเจ็ด งวดต่อมานะครับหลักสิบบนนะครับคือเลขสี่ สี่บวกสี่เป็นแปดนะครับ แปดมาบวกสี่เป็นสิบสองได้เลขสอง เพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มนะครับเป็นสาม สี่ ห้า ได้สอง สาม สี่ ห้านะครับผลรางวัลที่ออกนะครับงวดต่อมา สิบหกพฤษภาคมนะครับออก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า สองตัวล่างออกสอง สอง ตัวที่มานะครับคือเลขสอง งวดต่อมานะครับหลักสิบบนคือเลขเก้า เก้าบวกเก้านะครับเป็นสิบแปด สิบแปดมาบวกสี่เป็นยี่สิบสองนะครับได้เลขสอง สองเพิ่มไปนะครับเป็นสาม สี่ ห้า ได้สอง สาม สี่ ห้านะครับตัวที่มานะครับผลรางวัลที่ออกของงวดวันที่หนึ่ง มิถุนายนที่ผ่านมานะครับออก แปด สาม หนึ่ง ห้า หก เจ็ด สองตัวล่างออกสอง สี่ สอง สี่ตัวที่มาคือเลขสี่ นี่เรามาดูของงวดนี้นะครับงวดต่อไปวันที่ สิบหกมิถุนายนนะครับคำนวณจาก หนึ่งมิถุนายนนะครับเพื่อหาผลของงวดวันที่สิบหกมิถุนายน หลักสิบบนนะครับคือเลขหกบวกกันสองครั้งนะครับหกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองมาบวกสองเป็นสิบสี่ ได้เลขสี่นะครับ สี่นับเพิ่มนะครับเป็นห้า หก เจ็ด สิบสอง สิบสี่นะครับได้สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ ตัวไหนจะมานะครับจะมีมาหรือไม่จะเดินต่อหรือไม่นะครับสำหรับสูตรหลักหน่วยล่างสูตรนี้ ทั้งหมดก็ สิบเอ็ดงวดนะครับผิดหนึ่งงวด หลังจากที่ผิดก็เดินต่อมาสี่งวดติดนะครับ งวดต่อไปจะเดินต่อหรือไม่นะครับเรามาตามลุ้นกันนะครับ ถ้าเราจะเปรียบเทียบกับ สูตรหนึ่งที่ลงไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือสูตร สองตัวนะครับปักหลักหน่วยล่าง สูตรนี้ได้ห้ากับหกนะครับ ก็จะมีตัวชนอยู่ที่ เลขห้ากับเลขหกนะครับ จะเดินต่อหรือไม่นะครับ ก็ยังเหลืออีกสองสูตรนะครับหลักหน่วยล่างที่เข้ามาจากงวดที่แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตามดูนะครับ ว่าจะได้ตัวไหนเดี๋ยวมาเทียบชนกันนะครับว่าจะตรงกันหรือไม่นะครับ ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือเปล่านะครับจะเดินต่อหรือไม่ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับเดี๋ยวเราจะมีสูตรมาลงให้อยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีร่ำรวยสมหวังทุกท่านครับสวัสดีครับ